สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับหนังสือเล่มใหม่แล้วเนาะ ตื่นเนาะพี่น้อง เขียนและเรียบเรียงโดยพระอาจารย์มหาวิเชียร ชินวังโส หรือว่าอีกนามหนึ่งของเพิ่นนั้นก็คือท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์เนาะพี่น้อง พี่น้อง ภาวนาเกื้อกูลจูนคลื่นสมองเนาะ การภาวนานั้นมีอยู่ในทุกศาสนาของโลก ยิ่งในปัจจุบันนี้เมื่อมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เข้าไปร่วมนำ การภาวนาแทบสิถูกจับแยกออกจากศาสนา กลายเป็นการแพทย์ทางเลือกของสังคมยุคนี้ไปแล้ว หากศึกษาได้รอบด้านสิเห็นว่าการภาวนาในศาสนาอื่นๆ และแม้แต่การภาวนาที่นักวิทยาศาสตร์ หรือว่านักประสาทวิทยาเลือกใช้ ล้วนแต่เป็นเรื่องของสมถภาวนาทั้งสิ้นเนาะ แม้แต่การสิฝึกหรือวิปัสสนาภาวนาอยู่แน่ ก็เพียงเพื่อให้ลดความเครียดความกังวล เพื่อให้เกิดสุขภาวะเท่านั้นเอง กลายเป็นเรื่องนิยมของชาวตะวันตก แต่น้อยรายที่เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งคือจั่งชาวพุทธเฮา ที่เกิดมาท่ามกลางสิ่งแวดล้อมของพระพุทธศาสนา อย่างน้อยก็ต้องเคยได้ยินคำว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หรือว่ามรรคผลนิพพาน อันเป็นจุดหมายสูงสุดของพระศาสนากันมาแน่เนาะ ที่น่าสนใจและมีการศึกษากันมาหลายแล้วก็คือ สมองอันเป็นพื้นที่ของการสั่งการของจิต รวมถึงคลื่นสมองและส่วนอื่นของร่างกาย ที่เกี่ยวข้องกันกับการภาวนา ยังมีนัยสำคัญอยู่ จากการศึกษาคลื่นสมองของคนเฮาในอดีตนั้น เคยเชื่อกันว่าคลื่นสมองและสารที่หลั่งออกจากสมอง เป็นสิ่งที่มนุษย์บ่สามารถบังคับหรือควบคุมกระบวนการเฮ็ดงานนั้นได้ แต่ปัจจุบันได้มีการทดลองและตรวจวัดคลื่นสมองโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ พ้อว่าสมองก้อนเล็กๆของเฮาใช้พลังงานถึง 20 เปอร์เซ็นต์ของร่างกายทั้งหมด และมนุษย์สามารถควบคุมคลื่นสมองและสารที่หลั่งจากสมองได้ หากมีการฝึกฝนทางจิตให้ควบคุมสภาวะอารมณ์และจิตใจได้ สิ่งพวกนี้บ่แม่นเรื่องเหนือธรรมชาติดอก หรือเร้นลับหาคำอธิบายบ่ได้ แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ ในขณะที่เฮาดำเนินชีวิตประจำวันตามปกตินั่นล่ะ พี่น้อง พื้นฐานความเข้าใจเรื่องคลื่นสมอง และกลไกการเฮ็ดงานที่เกี่ยวข้องกันนี้ สิเป็นจุดเริ่มต้นที่เฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้โลกภายในตัวของเจ้าของเอง และมองเห็นประโยชน์ของการจัดการกับอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดของเฮา นับเป็นศิลปะในการดำรงชีวิตที่ทุกคนเฮ็ดได้เนาะ ฮู้จักหรือบ่ว่าภาวะของคลื่นสมองที่เหมาะสม สิซ่อยเปิดพื้นที่การเรียนรู้ในสมองของเฮา ส่งผลต่อความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ และรับข้อมูลปริมาณได้หลายอย่างรวดเร็ว เฮ็ดให้มนุษย์มีประสิทธิภาพสูงหลายในการทำกิจกรรมแนวอื่น หรือว่าสร้างสรรค์ผลงาน จนเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับแหล่งกำเนิดพลังงานชีวิตที่ธรรมชาติให้มา ในโตของพวกเฮาเองทุกคนนั่นล่ะ พี่น้อง ภาวะของคลื่นสมอง คลื่นสมองเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งได้มาจากการส่งสัญญาณ เคมีทางชีวภาพในร่างกายของมนุษย์เฮา การวัดพลังงานไฟฟ้าบริเวณสมองด้วยเครื่องมือ เฮ็ดให้นักวิจัยทางประสาทวิทยาและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความจริงว่า การเลือกตอบสนองด้วยปัจจัยภายนอก มีผลโดยตรงต่อสภาวะภายในเป็นคลื่นสมอง เฮาสามารถอ่านค่าของการวัดและแบ่งคลื่นสมองของมนุษย์ตามระดับความสั่นสะเทือนหรือว่าความถี่ได้เป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ ตามนี้เนาะ คลื่นสมอง คลื่นเบต้ามีความถี่ประมาณ 14 ถึง 21 รอบต่อวินาที เป็นช่วงคลื่นสมองที่เร็วที่สุด เกิดขึ้นในขณะที่สมองอยู่ในภาวะของการเฮ็ดงาน และควบคุมจิตใต้สำนึก ในขณะตื่นและฮู้โต ก็คือการนั่ง เดิน หรือว่าเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ ในกรณีที่จิตมีความคิดมากมายหลายอย่างจากภารกิจประจำวัน วุ่นวายใจ สับสนหรือฟุ้งซ่าน และจิตสั่งการสมองอย่างบ่เป็นระเบียบ ความถี่ของคลื่นช่วงนี้อาจสิสูงขึ้นได้ 40 โดยเฉพาะในคนที่มีความเครียดหลายๆ อยู่ในภาวะเร่งรีบบีบคั้น ตื่นเต้นตกใจ อารมณ์บ่ดี โกรธหรือว่าดีใจแฮงๆ สมองสิมีการเฮ็ดงานในช่วงคลื่นเบต้าหลายเกินไปกว่านั้น แต่ถ้าบ่มีคลื่นเบต้าเกิดขึ้นเลย มนุษย์สิบ่สามารถเรียนรู้หรือว่าเฮ็ดหน้าที่สมบูรณ์ได้ในโลกภายนอกเนาะ ปกติสมองคนเฮาสิมีเส้นทางอัตโนมัติในการรับรู้ความรู้สึก ที่เฮ็ดให้สั่งการได้โดยบ่ต้องใช้เวลาในการใคร่ครวญหลายนัก ความเป็นอัตโนมัตินี้ส่วนใหญ่สิมีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่ง และเป็นเรื่องระดับกลางๆ สำหรับชีวิต ซอยย่นย่อจดจำเรื่องราวจำเจที่ต้องเฮ็ดซ้ำๆ เป็นประจำให้ดำเนินไปได้เนาะ บางส่วนเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการรอดพ้นจากอันตรายในสถานการณ์คับขัน ก็คือว่าการดึงมือออกทันทีเมื่อบังเอิญไปสัมผัสของร้อนจัด แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออารมณ์ของมนุษย์ก็มีเส้นทางอัตโนมัติคือกัน แต่คนส่วนใหญ่มักสิบ่ได้ควบคุมและปล่อยให้ความเป็นอัตโนมัตินี้เฮ็ดงานหลายจนเกินไป หากความเคยชินในการป้อนข้อมูลซ้ำๆ ของเฮาเอง โดยมักเป็นความอัตโนมัติในทางลบที่มีหลายจนเกินไป เฮ็ดให้ข้อมูลพวกนี้ถูกส่งผ่านเข้าไปสู่การเฮ็ดงานของส่วนรับรู้ความรู้สึกในสมองที่เอิ้นว่าอะมิกดาลา ซึ่งเป็นสมองชั้นกลาง ใกล้กับก้านสมอง และมีความสามารถในการเก็บข้อมูลด้านอารมณ์จำนวนหลายเอาไว้ จั่งซั้นแล้วจึงขึ้นอยู่ว่าเฮาใส่ข้อมูลด้านบวกหรือว่าด้านลบมากน้อยแค่ไหน ก็สิให้สมองจดจำและตอบสนองในทิศทางนั้น หากเฮาปล่อยให้ความอัตโนมัตินี้เฮ็ดงานตามลำพัง โดยบ่ฝึกกำหนดรู้ ก็สิเฮ็ดให้เฮาติดกับดักของอารมณ์ที่บ่ดีอยู่ตลอดเวลา สมองของเฮาสิเฮ็ดงานอยู่แต่เฉพาะช่วงคลื่นเบต้า ในโหมดเบต้านี้ถือว่าเป็นโหมดปกป้อง มีทั้งเบต้าอ่อนและเบต้าแก่ แก่ก็หมายถึงความถี่สูง มีผลให้ความคิดถดถอยจากสภาวะปกติ และเฮ็ดงานอยู่ในฐานความย้าน มีลักษณะต้านทานกับความเปลี่ยนแปลง บางคนสิหยุดและปิดการเรียนรู้เพราะเกิดความเครียด สภาวะนี้สมองสิหลั่งฮอร์โมนด้านลบออกหลายจนเกินไป ก็คืออะดรีนาลีน คอร์ติซอลเป็นต้นเนาะ นำไปสู่ปฏิกิริยาเคมีที่ทำลายส่วนอื่นๆ ของร่างกายเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆ สอง คลื่นอัลฟา มีความถี่ประมาณ 7 ถึง 14 รอบต่อวินาที ความถี่ของคลื่นที่ต่ำลงมานี่ก็คือคลื่นสมองที่ปรากฏบ่อยในเด็กที่มีความสุข และในผู้ใหญ่ที่มีการฝึกฝนเจ้าของให้สงบนิ่งหลายขึ้น อาจสิหมายถึงสภาวะที่จิตสมดุล อยู่ในสภาวะสบายๆ มีการคิดช้าลงโดยการใคร่ครวญ บ่ด่วนตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยอารมณ์อันรวดเร็ว เวลาที่ความถี่มันน้อยลงหมายถึงว่า เฮาสิคิดช้าลงเป็นจังหวะ เป็นท่วงทำนอง คมชัด ให้เวลาแก่จิตในการไตร่ตรองและมีความคิดเป็นเหตุเป็นผล เป็นระบบหลายขึ้น สภาวะที่สมองเฮ็ดงานอยู่ในคลื่นอัลฟา ยังพ้ออยู่ในหลายรูปแบบเนาะ ก็คือขณะที่กล้ามเนื้อหรือว่าร่างกายผ่อนคลาย ช่วงเวลาที่เฮาง่วงนอนก่อนหลับหรือว่าหลับใหม่ๆ เวลาเฮ็ดอิหยังเพลินๆ จนลืมสิ่งรอบๆ ตัว เวลาสบายใจ เวลาอ่านหนังสือ หรือจดจ่อกับกิจกรรมใดๆ อย่างต่อเนื่อง ในระยะเวลาหนึ่งและการเข้าสมาธิในระดับขณิกสมาธิ จากลักษณะแบบนี้ช่วงคลื่นอัลฟาสิเป็นประตูไปสู่การเฮ็ดสมาธิในระดับลึก และถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการป้อนข้อมูลให้แก่จิตใต้สำนึก สมองสามารถเปิดรับข้อมูลได้อย่างเต็มที่ และเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มีความคิดสร้างสรรค์เป็นสภาวะที่จิตมีประสิทธิภาพสูง ในทางการแพทย์และจิตศาสตร์เองก็ถือว่าสภาวะนี้เป็นหัวใจของการสะกดจิตเพื่อการบำบัดโรค โดยหากสิตั้งโปรแกรมจิตให้สำนึกก็ควรเฮ็ดในช่วงที่คลื่นสมองเป็นอัลฟาเนาะ ในคนทั่วไปก็ควรสิฝึกตนเองให้สมองเฮ็ดงานอยู่ในช่วงของอัลฟาเป็นประจำก็คือกัน เพราะสิช่วยสร้างความผ่อนคลายร่างกาย สิบ่เฮ็ดงานอยู่บนฐานแห่งความย้านหรือวิตกกังวล แต่สิมองชีวิตอย่างสนุกสนาน มีความรู้สึกอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าอยากสำรวจโลกแบบเด็กๆ แต่คนส่วนใหญ่มักสิขาดการฝึกฝนให้เจ้าของมีคลื่นสมองชนิดนี้ และมักปล่อยให้อารมณ์อัตโนมัติตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ อย่างรวดเร็ว ขาดการคิดใคร่ครวญโดยระยะเวลาอันเหมาะสมก่อน หากเฮามีการฝึกฝนจิตให้ตื่นรู้ ก็คือเดียวกันกับแนวทางการภาวนาในพุทธศาสนา คลื่นอัลฟานี่สิถูกบ่มเพาะให้เข้มแข็งขึ้น สามารถรื้อโปรแกรมอัตโนมัติเก่าสร้างโปรแกรมอัตโนมัติใหม่ได้ สาม คลื่นเทตา มีความถี่ประมาณ 4 ถึง 11 รอบต่อวินาทีเนาะ เป็นช่วงที่คลื่นที่สมองเฮ็ดงานช้าลงหลาย เพราะเป็นปกติในช่วงที่คนเฮาหลับหรือว่ามีความผ่อนคลายอย่างสูง แต่ในภาวะที่บ่หลับคลื่นชนิดนี้ก็เกิดขึ้นบ่ได้คือกัน ก็คือขณะอยู่ในการภาวนาสมาธิที่ลึกในระดับอุปจารสมาธิ การเข้าสู่สภาวะนี้สิใกล้เคียงกับคลื่นสมองในสภาวะอัลฟา คือมีความสุขกายสำบาย ลืมความทุกข์แต่สิมีความปีติสุขหลายขึ้น สภาวะนี้มีความเชื่อมโยงกับการเห็นนิมิตต่างๆ สมองในช่วงคลื่นเทตาสิเปรียบเสมือน คือจั่งแรงเก็บแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในจิตส่วนลึกของเฮา จึงเป็นคลื่นสมองที่สะท้อนการเฮ็ดงานของจิตใต้สำนึก อันเป็นการเฮ็ดงานของเนื้อสมองส่วนใหญ่ของมนุษย์นั่นละ ระดับพฤติกรรมภายใต้ความถี่ของคลื่นเทตาเป็นลักษณะที่บุคคลคิดคำนึงเพื่อแก้ปัญหา พ้อได้ทั้งลักษณะที่สำนึกและไร้สำนึก ปรากฏออกมาเป็นความคิดสร้างสรรค์ เกิดความคิดหยั่งฮู้ มีความสงบทางจิตและมองโลกในแง่ดี เกิดสมาธิแน่วแน่และเกิดปัญญาฌาน ญาณ มีศักยภาพสำหรับความจำระยะยาวและการระลึกฮู้เนาะ ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านที่รับฟังจนจบคลิปเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง